สวัสดีครับ พบกันอาทิตย์ละครั้งนะครับกับข่าวสั้น WWE วันนี้รู้สึกน้ำหนักข่าวจะเอียงไปที่ศึกใหญ่ที่สุดแห่งปีอย่าง WrestleMania เยอะมาก งั้นมาเริ่มกันเลยครับ ผมขอเริ่มจากข่าวนี้ก่อนนะ จะได้ไม่สับสนเรื่องไทม์ไลน์ โดดไปโดดมาเดี๋ยวจะงง PW Insider ออกมายืนยันวันจัดศึกใหญ่แต่ละศึกของ WWE ยาวจนถึงศึก WrestleMania 37 ไล่มาตั้งแต่ศึก Royal Rumble ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 31 มกราคมนี้ที่ Thunderdome จากนั้นก็ต่อด้วยศึกใหญ่ของค่ายน้องเล็กอย่าง NXT TakeOver ในวันแห่งความรัก 14 กุมภา Elimination Chamber ในวันที่ 21 กุมภา Fastlane ในวันที่ 21 มีนา แล้วก็ศึก WrestleMania 37 ที่จะเป็นเนื้อหาของข่าวต่อไปครับ เท่าที่ผมเห็นในหลายเพจใน Facebook เขาก็รายงานกันไปหมดละ แต่ขอมาพูดในคลิปนี้หน่อยแล้วกัน เนื้อหาจะได้ครบถ้วนนะครับ มีการประกาศว่าศึก WrestleMania 37 ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยจะย้ายไปจัดในวันที่ 10 และ 11 เมษายน โดยจะเป็นโชว์ 2 วันเหมือนเดิมนะครับ เหมือน WrestleMania 36 เลย ตอนแรก WrestleMania 37 จะจัดในวันที่ 28 มีนาคมที่แคลิฟอร์เนีย แต่ก็มีการเปลี่ยนสถานที่มาเป็นที่ Raymond James Stadium ในแทมปา ฟลอริดา ส่วนศึก WrestleMania 38 ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าจะจัดในวันที่ 3 เมษายน 2022 ที่ AT&T Stadium ในเท็กซัส ส่วน WrestleMania 39 จะจัดขึ้นในวันที่ 2 เมษายน 2023 ที่ SoFi Stadium ในแคลิฟอร์เนียครับ มาต่อกันที่รายละเอียดของศึก WrestleMania 37 กันครับ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าจะเป็นโชว์ที่จัด 2 วัน โดยแต่ละวันเนี่ยจะเป็นโชว์ 3 ชั่วโมง ช่วง 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าตามเวลาบ้านเรา แล้วก็น่าจะมีช่วง Kick Off ก่อนที่โชว์หลักจะเริ่มในเวลา 7 โมงตามปกติ ตามรายงานของ PW Insider เขาบอกว่าทุกอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ส่วนงาน Hall of Fame เขาก็บอกว่าจะจัดเหมือนกันแต่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาคอนเฟิร์มนะครับ โดยจะเป็นการยกงาน Hall of Fame จากปีก่อนมาจัดในปีนี้ ซึ่งคนที่จะได้เข้า Hall of Fame ก็มี Batista The Bella Twins NWO JBL แล้วก็ Davey Boy Smith ส่วนจะมีคนอื่นเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ยก็ต้องมารอดูกันครับ ไปกันต่อครับ ดรู แมคอินไทร์แชมป์ WWE คนปัจจุบัน ได้ออกมาโปรโมท WrestleMania ครั้งที่ 37 กับช่อง Fox 13 โดยดรูนะบอกว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาที่ Raymond James Stadium อีกครั้ง จากที่ผมได้ยินมาเนี่ยเราจะสามารถจัดโดยมีผู้ชมแบบจำกัดได้ ตั้งตารอกันให้ดีเลย เพราะเราจะประกาศรายละเอียดของการจำหน่ายบัตรที่มีในจำนวนจำกัดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ก้าวสู่ Raymond James Stadium ในฐานะแชมป์ WWE ผมจะมีเข็มขัดอยู่ข้างกายและมีผู้ชมในสนามโคตรน่าเหลือเชื่อเลย จะว่าไปในตั้งแต่เป็นแชมป์แกก็ไม่เคยได้ปล้ำแบบมีคนดูเลยนะครับ พอจะเข้าใจ feel แกนะว่าตื่นเต้นขนาดไหน แล้วก็อย่างที่ดรูบอกไปนะครับว่า WrestleMania 37 จะมีผู้ชมในสนามด้วย นั่นเป็นเพราะความตั้งใจของ WWE ครับ โดยคาดว่าจะมีผู้ชมราว 25,000 คนในแต่ละคืน ส่วนหลังจากศึก WrestleMania จบลงไปเนี่ย WWE จะกลับมาจัดโชว์รายสัปดาห์แบบมีคนดูต่อหรือไม่ WrestleWoad เขารายงานว่ามีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิด พูดถึงการประกาศจัด WrestleMania ในปีนี้ก็อาจทำหลายคนงงนะครับ เพราะปกติแล้วการประกาศเนี่ยจะเกิดขึ้นปีต่อปี ปีละที่ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้มาตุ้มเดียว 3 ปีซ้อนเลย สเตฟานี แม็กแมน Chief Brand Officer ของ WWE ได้สัมภาษณ์กับ The Wrap โดยพูดถึงสาเหตุที่ทำแบบนี้เอาไว้ครับ มันจะช่วยทุกคน สำหรับเรามันจะช่วยให้เราวางแผนได้ ส่วนแฟนๆ ก็สามารถวางแผนการเดินทางได้เช่นกัน มันช่วยในหลาย ๆ ด้าน ตอนนี้เราสามารถทำงานร่วมกับ partner และผู้บริหารของแต่ละเมือง เพื่อทำให้มันออกมายิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเค จบแล้วครับ กับข่าวของ WrestleMania จุใจกันไป เดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวอื่นกันบ้าง Stone Cold ได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการ A Little Late with Lilly Singh ช่วงหนึ่งแกโดนถามว่าถ้า Stone Cold ต้อง fight กับ The Rock ในปี 2021 เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะ Stone Cold แกตอบไว้อย่างนี้ครับ ถ้าถามผม ผมก็ต้องตอบว่า Stone Cold Steve Austin อยู่แล้ว เพราะผมจะเดินเข้าไปแล้วกระทืบไปที่ก้นจนโคลนแห้งแล้วก็เดินออกมา Rock เขาแสดงภาพยนตร์มาแล้วมากมาย เขาคือนักแสดงอันดับหนึ่งของโลก และผมก็รู้ว่าเขาเข้ายิม แต่ผมก็ยังแข็งแรง เพราะงั้นถ้าให้เรามาเจอกันเนี่ยตอนนี้ผมขอทายว่าผู้ชนะคือ Stone Cold Steve Austin ถ้าคุณถาม The Rock เขาก็ต้องตอบว่า Dwayne Johnson อยู่แล้ว มันจะเป็นแมตช์ที่สุดยอด ผมจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเขาออกมา ส่วนเขาก็จะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผมออกมาเช่นกัน จะรออะไรล่ะครับ เจอกันไปเลยไหมล่ะใน WrestleMania 37 เนี่ย แซวๆนะ ไหนๆว่าถึง The Rock ไปแล้วงั้นมาต่ออีกข่าวเลยครับ ช่วงนี้มีข่าว The Rock มาให้ติดตามกันทุกสัปดาห์ ตอนนี้ตัวอย่างแรกของซีรีส์ Young Rock ได้ถูกปล่อยออกมาให้ชมกันแล้วนะครับ เนื้อหาของซีรีส์จะเล่าถึงชีวิตในวัยเด็กของ The Rock จนเป็นแชมป์ WWE และก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงอันดับต้นๆของโลกอย่าง Dwayne Johnson ในทุกวันนี้ครับ ผมเอาแต่ภาพนิ่งมาลงนะไม่ได้เอาวิดีโอมาลงเพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอเต็มๆก็ลองเอาชื่อซีรีส์ Young Rock ไป search ดูนะครับ ผมว่าเป็นซีรีส์ที่น่าดูดีนะ ไว้ฉายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเช็คคะแนนถ้าออกมาดีแล้วก็เจอกัน มาที่ข่าวของอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีนักมวยปล้ำแสดงนำกันครับ Peacemaker ซีรีส์ทาง HBO Max ที่มีจอห์นซีนาแสดงนำเริ่มเปิดกล้องในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เจมส์กันผู้สร้างซีรีส์ได้ทวิตลงในทวิตเตอร์ของตัวเองโดยบอกว่า 5 เดือนก่อนตอนที่กักตัว ผมเริ่มเขียนบทซีรีส์ทีวี ในระหว่างที่ Guardian of the Galaxy อยู่ในช่วง draft และ The Suicide Squad กำลังตัดต่อ ผมเขียนบทซีรีส์ Peacemaker ซีซั่นแรกใน 8 สัปดาห์ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ในวันแรกของการถ่ายทำไปลุยกัน ช่วงนี้ซีรีส์เพียบเลยวันด้ากับวิชั่นของฝั่งมาเวลผมยังไม่มีเวลามุดไปดูกับเขาเลยเนี่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆต้องจัดซะหน่อย ข่าวต่อไปโรมันเรนแชมป์ Universal คนปัจจุบัน ได้ไปให้สัมภาษณ์กับเกรแฮมแมทธิวจาก Bleacher Report โดยท่านหัวหน้าเผ่าเปิดเผยว่ากำลังจะมีเพลงเปิดตัวใหม่ ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำเพลง เรากำลังทำงานกันอยู่ มันไม่ง่ายเลย เพราะมันต้องเข้ากับคาแรคเตอร์นี้ด้วย เราไม่สามารถจ้างแรปเปอร์มาทำเพลง จะเป็นเพลงแนวร็อกก็ไม่ได้ ผมใช้เพลงของ The Shield มานานหลายปีตั้งแต่เริ่มจนเคยชินกับมัน มันต้องใช้เวลาและมันต้องเหมาะสม เพื่อที่จะหลีกหนีบางสิ่งที่คุณมีมานาน และเป็นที่จดจำเหมือนกับเพลงที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ มันจะต้องสมบูรณ์แบบ มันต้องใช้เวลาพอสมควร เรากำลังทำงานกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอดทนรอกันหน่อย ใจผมมาอยากให้แกเปลี่ยนเพลงมานานมากแล้ว ไม่เคยชอบเพลงเปิดตัวของ The Shield เลยครับบอกกันตรงๆ ต่อกันที่โชว์พิเศษของ WWE กันครับ โชว์พิเศษเพื่อพี่น้องชาวอินเดีย แต่คนประเทศอื่นก็ดูได้นะ อย่าง Superstar Spectacle จะออกอากาศในวันอังคารหน้าใน WWE Network โดยจะเป็นโชว์ 2 ชั่วโมง เริ่มฉายในเวลา 9 โมงครึ่งตามเวลาที่อเมริกา ส่วนเวลาไทยน่าจะ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย อันนี้ไม่ใช่รายการสดนะครับ มีการบันทึกเทปที่ Thunderdome กันก่อนแล้ว โดยจะมีเสียงผู้บรรยายทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ฮินดี จนถึงวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเขายังไม่มีการประกาศแมตช์อะไรออกมาเลยนะครับ มีแต่ชื่อนักมวยปล้ำที่จะเข้าร่วม หลักๆก็อย่างดรูแมคอินไทร์ ชาร์ลอตแฟลร์ ริกแฟลร์ เอเจสไตล์ ชินสเกะนากามูระ เดอะนิวเดย์ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีนักมวยปล้ำเชื้อสายอินเดียร่วมปล้ำอีกเยอะแยะเลย แต่ผมรู้จักแค่จินเดอร์มาฮาวกับบอลิวูดบอย คนอื่นเนี่ยไม่กล้าอ่านชื่อเลยเดี๋ยวผิดแล้วจะฮา ใครที่สมัคร WWE Network ไว้ก็อย่าพลาดชมนะครับ ปิดท้ายสัปดาห์นี้กันด้วยข่าวของ Daniel Bryan กันครับ มาจากรายงานของ Ringside News อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Daniel Bryan แกสามารถกำหนดบทบาทของตัวเองใน SmackDown ได้ เพราะแกเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขียนบทนั่นเองครับ ดังนั้นความพ่ายแพ้ในช่วงที่ผ่านมาจึงเกิดจากความต้องการของเจ้าตัวเอง ความต้องการของ Daniel Bryan คือการผลักดันนักมวยปล้ำคนอื่น และการที่ Daniel Bryan ยอมแพ้ก็คือการผลักดันนักมวยปล้ำที่เขาทำงานด้วย ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเซซาโร่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็มีชินสเกะนากามูระ ไกลกว่านั้นอีกก็เป็นเซมิเซน นับถือใจเฮียแกจริงๆเลยครับ คือเป็นถึงระดับแชมป์โลกแต่ว่าไม่ถือเนื้อถือตัวเลย และนี่คือทั้งหมดของข่าวสั้น WWE ประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าของดข่าวนะครับ อยากทำคลิปวิเคราะห์ผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ปีนี้ซะหน่อย คืออยากแบบจัดเต็มๆคลิปหนึ่งไปเลย ไม่อยากเอามาเล่าแทรกเป็นข่าวสั้นๆ มันดูไม่ค่อยจุใจ เดี๋ยวว่าจะลงวันเสาร์เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาดูมากขึ้น 1 วัน ลงวันอาทิตย์เดี๋ยวจะกระชั้นไปเพราะว่าเช้าวันจันทร์เนี่ย Royal Rumble จะมาละ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
Let me in.